เลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5
วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 เรื่องการหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 10 และ 0 โดยใช้กรอบ 10 ได้ค่ะ
พัฒนาความรู้ จากในตู้ลูกโป่งนะคะ จะมีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด 9 ลูกนะคะ และ ปาไป แตกไป 1 2 3 4 ลูก ลูกโป่งแตกไป 4 ลูก จะเหลือลูกโป่ง 1 2 3 4 5 นั่นแสดงว่าเมื่อเรามีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด 9 ลูก และเราปาแตกไปทั้งหมด 4 ลูก เราจะเหลือลูกโป่งทั้งหมด 5 ลูกนั่นเองค่ะ หลังจากนี้ครูขอแนะนำให้เด็กๆนำลูกโป่งมาใส่ในกรอบ 10 ค่ะ ในกรอบ 10 นี้นะคะ เราจะมีลูกโป่งอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 วงกลมทั้ง 9 อันนะคะ แสดงถึงจำนวนลูกโป่ง 9 ลูกค่ะ ถ้าเราทำแตกไปให้เราขีดกากบาทนะคะ ทับลงไป 1 2 3 4 ลูกโป่งแตกไปทั้งหมด 4 ใบ เราสามารถนับลูกโป่งที่เหลือได้คือ 1 2 3 4 5 เหลือลูกโป่งอยู่ทั้งหมด 5 ลูก เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 9 ลบกับ 4 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ คือมีลูกโป่งทั้งหมด 9 ลูก ทำแตกไป 4 ลูก เหลือลูกโป่งที่ยังไม่แตกอยู่ 5 ลูกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ มีพินโบลิ่งอยู่ 10 อัน ล้มไป 5 อัน เหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้ม 5 อัน เราสามารถเขียนกรอบ 10 ได้ดังตัวอย่างตามภาพนี้นะคะ และให้เด็กๆนะคะ กากบาทจำนวนที่ล้มไป นั่นก็คือ 5 อันนั่นเองค่ะ จะเหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้มอยู่ 1 2 3 4 5 5 อันนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า 10 ลบ 5 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 84 เรื่องการหาผลลบโดยใช้กรอบ10 ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูขอดูที่กรอบ10อยู่ก่อนนะคะ กรอบทางด้านขวามือนะคะจะมีทั้งหมด10ช่องค่ะ ในนี้บอกอะไรเราบ้าง อันนี้เรามีวงกลมที่โจทย์ให้มานะคะมี 1 2 3 4 5 6 7 วงกลมนะคะมีทั้งหมด7ค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปโยงเส้นพร้อมกัน กากบาทออกทั้งหมด 1 2 3 4 4 จำนวนค่ะ นั่นแสดงว่า7ลบ4เท่ากับจำนวนที่ไม่ได้กากบาทคือ3ค่ะ กรอบ10ข้อต่อไปนะคะจำนวนที่วงกลมมี1 2 3 4 5 6 7 8 มี8ค่ะ ลบออกด้วยจำนวนที่กากบาท1 2 3คือ3ค่ะ เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้เอาออกไปนะคะ มีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามีจำนวนวงกลมอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่10ค่ะจำนวนที่กากบาทหรือนำออกไปนะคะ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่8ค่ะ
เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้นำออกไปนะคะ มีอยู่ 1 2 มีอยู่ 2 จำนวนค่ะ 10 ลบ 8 เท่ากับ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลมในช่องนี้นะคะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ นำออกไป 1 2 3 นำออกไป 3 ค่ะ เท่ากับจำนวนที่มีอยู่นะคะ คือ 1 2 3 เหลืออยู่ 3 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ วงกลมมีอยู่ ขอโทษค่ะ เปลี่ยนเป็นการระบายสีก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่ 9 ค่ะ นำออกไป กากบาทออก 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 ค่ะ เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้นำออกไปไหนคือ 1 2 3 4 เท่ากับ 4 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่เหมือนกันอย่างเช่น ข้อนี้นะคะ 9 ลบ 4 เท่ากับ 5แบบนี้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 85 คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆแสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบ10และเติมคำตอบค่ะ ในข้อแรกนะคะ 5 ลบกับ 3 นั่นแสดงว่าจำนวนที่มีคือ 5 ค่ะ ให้วาดวงกลมไปทั้งหมด 5 วงค่ะ เด็กๆอาจจะระบายสีลงไปด้วยก็ได้นะคะ 2 3 4 5 นำออกไป 3 วง ให้กากบาทออก 3 วงค่ะ 1 2 3 คำตอบที่ได้นะคะ คือ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ 8 ลบกับ 5 ค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดวงกลมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ นำออกไป 5 ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เหลือวงกลมอยู่ 1 2 3 เหลืออยู่ทั้งหมด 3 วงค่ะ ข้อต่อไปค่ะ 6 ลบกับ 6 ค่ะ เหมือนเดิมเลย ให้เด็กๆวาดวงกลมลงไปในช่องกรอบ10นะคะ ทั้งหมด 6 วงกลมค่ะ และกากบาทออกทั้งหมด 6 วงกลมค่ะ ดูว่ามีเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่ให้เติมคำตอบลงในคำตอบด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ 4 ลบ 2 ให้เด็กๆเติมวงกลมลงไปในกรอบ10ค่ะ และให้กากบาทออกจำนวน 2 จำนวนค่ะ และใส่คำตอบลงไปในช่องว่างค่ะ ข้อสุดท้ายในหน้า 85 นะคะ ให้วาดกรอบ10ลงไป 10 จำนวนค่ะ และกากบาทออก 4 จำนวนค่ะ และเขียนคำตอบลงไปในช่องตอบค่ะ
สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้ คือ นักเรียนสามารถใช้กรอบ 10 ในการหาผลลบได้ และให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมหน้าที่ 84 และหน้าที่ 85 นะคะ